สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผม Firstsil เช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็จะมาทำกุ้งเนยเสยคาง กันนะครับเราไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยและวัตถุดิบที่จำเป็นสำหรับเราในวันนี้ก็คือกุ้งนั่นเองเชียร์น้ำย้อยกุ้งนี้นะครับผมไปซื้อมาที่ตลาดเมื่อกี้เลยนะฮะหมดไปประมาณห้าสิบบาทนะครับอย่างที่สองชื่อก็บอกอยู่แล้วกุ้งเนยเสยคางก็ต้องมีเนยและที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นชีส แล้วเราก็ยังมี double egg ยีซต้นหอมมะเขือ ขาดไม่ได้ก็คือโล่กัปตันอเมริกาเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องไปก่อไฟกันก่อนนะครับท่านผู้ชมและไฟมันก็กำลังลุกโชนแล้วนะครับท่านผู้ชม และไฟของเราก็ได้ร้อนเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมานำตะแกรงตั้งเหมือนเดิมเลยแบบนี้นะฮะแนะนำโล่กัปตันอเมริกาของเรานะครับมาตั้งไว้ด้านบน Yes sir และตอนนี้กระทะของเราก็ได้ร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะนำเนยใส่ลงไปในกระทะ ใส่เนยทั่วๆนะครับก็เกลี่ยให้มันทั่วๆกระทะเลยนะเพราะว่าตอนนี้กระทะกำลัง ร้อนได้ที่เราก็ฉีกมาอีกอันนึงนะครับฉีกมาเลยเราก็ใส่เนยลงไปให้ทั่วๆเลยเราก็จะนำกุ้งใส่ลงไปเลยนะครับ เราก็ตะเกียบเกลี่ยให้มันทั่วๆนะครับไข่ของเราใส่ลงไป โอ้ดูสิครับท่านผู้ชมมันน่ากินไหมล่ะครับและในตอนนี้นะครับเราก็ได้ใส่ไข่เป็นที่เรียบร้อยกับใส่กุ้งแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาเคี่ยไข่แดงให้มันทั่วๆเลยนะครับอย่าลืมพริกกุ้งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้สุกทั้งสองด้านต่อไปนะครับให้เรานำซอสโชยุหยอดลงไปแล้วก็ตามด้วยพริกไทยใส่ลงมาเลย และในขั้นตอนนี้เราจะขาดไม่ได้นั่นก็คือชีสของเรานั่นเองเราจะใส่ตอนที่กุ้งมันสุกแล้วนะครับมีคนถามนะครับว่าพ่อครัวล้างมือแล้วยังนะฮะก็ได้ไปล้างมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากก่อไฟนะครับก็ล้างตอนนี้ไฟมันกำลังลุกโชนอยู่นะครับ โอ้ จากนั้นเราก็นำตะเกียบคลุกเลยสิ คลุกไปเลยโอ้โห และในตอนนี้นะครับกุ้งเนยเสยคางของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาโรยต้นหอมกันนะครับอันนี้ผมเพิ่งตัดไปเมื่อกี้เลย และนี่และนี่ก็คือกุ้งเนยเสยคางของผมนั่นเองนะครับก็ตอนนี้ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็คือเสร็จมานานแล้วครับเห็นรอยแหว่งตรงนี้ไหมก็คือตรงที่ผมกินไปแล้วนะครับก็ครับสำหรับใครที่อยากจะไปทำกินนะครับก็สามารถไปทำกินได้เลยนะครับก็อาจจะทำยากนิดนึงหรือไม่ก็ทำง่ายนิดนึงก็แล้วแต่คนนะครับแต่สำหรับผมก็ก็ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าตอนแกะกุ้งนะครับเราก็ต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ